ไทยเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ประเทศไทยเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในฐานะฝ่ายสัมพันธมิตรในปีพุทธศักราช 2460 โดยมีบทบาทสำคัญในเชิงสัญลักษณ์มากกว่าการมีส่วนร่วมในสนามรบจริง
สาเหตุการเข้าร่วมสงคราม 1. รักษาความสัมพันธ์กับมหาอำนาจตะวันตก ประเทศไทยต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศมหาอำนาจตะวันตก เช่น อังกฤษและฝรั่งเศส เพื่อให้ได้รับการยอมรับในเวทีโลกและลดผลกระทบจากลัทธิอาณานิคมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
สร้างภาพลักษณ์ที่ดีในระดับนานาชาติ การเข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตรช่วยให้ประเทศไทยแสดงออกถึงความเป็นประเทศที่ทันสมัยและสนับสนุนสันติภาพในระดับโลก
การกดดันจากนานาชาติ สงครามโลกครั้งที่ 1 เป็นสงครามระหว่างฝ่ายสัมพันธมิตร อังกฤษ ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา และฝ่ายมหาอำนาจกลาง เยอรมนี ออสเตรีย-ฮังการี ประเทศไทยจึงเลือกเข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตรเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากการอยู่เฉย
เหตุการณ์สำคัญ ประกาศสงครามต่อฝ่ายมหาอำนาจกลางเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2460 ประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่ 6 ได้ประกาศสงครามต่อเยอรมนีและออสเตรีย-ฮังการี บทบาทในการสงคราม แม้ว่าจะไม่มีการรบโดยตรงของทหารไทยในแนวหน้า แต่การเข้าร่วมแสดงให้เห็นถึงการสนับสนุนฝ่ายสัมพันธมิตร ทหารไทยส่วนมีโอกาสฝึกฝนในฝรั่งเศสและนำความรู้ด้านเทคโนโลยีกลับมาใช้ในประเทศ การส่งกำลังพลไทยไปร่วมสงคราม ประเทศไทยส่งทหารอาสาจำนวน 1,284 นาย ไปยังยุโรปในปีพุทธศักราช 2461 ทหารไทยส่วนใหญ่ทำหน้าที่ในหน่วยสนับสนุน เช่น การขนส่ง การซ่อมบำรุง และการแพทย์
ผลลัพธ์จากการเข้าร่วม 1. สถานะในเวทีโลกดีขึ้น ประเทศไทยได้รับการยอมรับมากขึ้นจากประเทศมหาอำนาจ เช่น สหรัฐอเมริกา อังกฤษ และฝรั่งเศส 2. การยกเลิกสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรม หลังสงครามประเทศไทยสามารถเจรจาให้ยกเลิกสนธิสัญญาที่จำกัดอำนาจอธิปไตยของตนกับมหาอำนาจตะวันตก เช่น สิทธิพิเศษทางการศาล 3. การพัฒนากองทัพ ทหารที่กลับมาจากยุโรปนำความรู้ด้านการทหารและเทคโนโลยีสมัยใหม่มาพัฒนากองทัพ